สวัสดีครับ วันนี้ react จุกๆไปเลย ดาราระดับโลก ปล่อยเพลงใหม่ ศิลปินเบอร์หนึ่งของค่าย Bryan Tan Music ทำไมเบอร์หนึ่ง เพราะว่ามีคนเดียว ไม่ใช่ โอเค อ่า จะมา react เพลง Pasa deva วงเล็บภาษาเทพนะครับ โอเค เพิ่งปล่อย Mv มา เดี๋ยวไปดูกันเลย จริงๆฟังเพลงมาแล้วนะ เพลงเขาเลิศนะ เราดู Mv Mv จะเลิศหรือเปล่า โอเคครับ หนึ่ง สอง สาม หนึ่ง สอง สาม โอเค อืม เออ สวดหนึ่ง อืม ลุคเมื่อกี้คล้ายๆ Lady Gaga นะ อืม เออ คอสตูม อืม ดีดี แฟชั่นวิดีโอเวอร์ โอ้แต่ละ ลูกผีเมยกา อืม เออน่ะ แหก อ่าฮะ มี featuring ด้วยนะ กับ Swiss Frunky เออ อ่ะ อ่าฮะ โชว์กล้ามนิดนึง อืม เออน่ะ อดัม อดัมหนึ่ง ว่าตาย อยากดูลุคผีอีเมยเต็มเต็ม เพลงมันนะ เอาดีๆ เออนะ มีโชว์เซลโชว์เซลนิดนึง แม่ โชว์ตูดนิดนึง เออ แต่จมน้ำไปเลยจ้า ไม่ใช่ เขาจะสื่อว่าดำน้ำร้องหรือเปล่า เอ๊ะ ไม่ใช่ เพลงดี จริงๆชอบเพลง Mv Mv เลิศแฟชั่นวิดีโอหนึ่ง ฉ่ำ คอสตูมฉ่ำ ฟังแล้วไม่เสียดายอู้โอเคครับ อยากเห็นตอนแบบ perform live โอเคนะฮะ <laughs> โอเคครับ แล้วเจอกันครับ บ๊ายบาย